เราทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ล้วนมีความตาย เป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้านะ เราก็ทำงานทำการกันไป แต่ ความรู้ที่เราใช้ในการทำงานทั้งหมดเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นความรู้ที่ยังไม่ประเสริฐ เพราะว่าแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายไม่ได้ เมื่อเจ็บป่วยเมื่อจะตาย โยมไม่สามารถเอาความรู้ทางโลกทั้งหมดนี้ไปช่วยได้เลย นะ ดังนั้นความรู้ที่พระองค์ตรัสรู้พระองค์จึงเรียกความรู้อันเป็นอริยะ คือประเสริฐ ประเสริฐเพราะอะไรประเสริฐเพราะว่า ทำให้เราพ้นจากความ เจ็บ ความตายได้ นะ เราจะเป็นผู้มีสรณะมีที่พึ่ง นะ มนุษย์ทั้งโลกตายแล้วไปไหน นะ เราอาจจะคิดว่า เราเกิดมาแล้วเนี่ย ทำบุญมา